อ่ะ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัส่ดี
ะ
น้าแก่นนะครับ
ครับ
ค่ะน้าแก่นสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีนะแก่นนะคะ
ค่ะ
นักแกนคนฝันแม่นนะครับเดี๋ยวมาตามความฝันของนักแกนนำกันด้วยครับเรื่องปกติ ได้ตักงวดติดต่อกันมานะครับความฝันเนี่ย
หลายงวดนะครับ
โอ้ได้หลายงวดนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ฝันยามใดออกยามนั้น
ครับ
ส่วนมากบ่ค่อยฝันจักเทื่อ
ค่ะ
นี่มางวดนี่ฝันแล้วว่าซั่นครับเจตังครับ
โอ้ว่าจะได้กอบผู้ที่เคยมาตามคือเบา
ฝันยามใดออกยามนั้นครับ
แอมนะคะพี่น้อง
ถูกตลอดแต่เพิ่นนี่สิฝันยาก
โอ
ครั้บมางวดวันที่สองนี่ฝันแล้วครับ
โอ้ฟันแล้วเดี๋ยวมาถาม
ครับ ครับมาถามเบิ่งเลยครับ
นะแก่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ว่าจะได้ค่ะหน้า
ผมฝันนอนหลับฝันว่าพี่อ้ายผม สิพาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะครับเพิ่นก็ไปตัดไม้มาไว้
ค่ะ
เป็นวงกลมเพิ่นก็ถิ้มลงเป๊ะใส่พื้นดินนะครับ
ค่ะ
วงกลมคือจั่งซั้นนะครับ คือจั่งซั้นครับ
อืม
ให้เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
ผู้ตายนี่ฝัน
ผม ครับ ผมฝัน
เห็นผู้ตาย
ครับผู้ตายครับพี่อ้ายผมนั่นล่ะครับ
ค่ะ อืม
อายุเพิ่นก็63ปีนะครับ เพิ่นเสียชีวิตนะครับ
ความหมายคือฝันเห็นเพิ่น
ครับฝันเห็นเพิ่นเรื่อยอยู่ครับ
ค่ะ ฝันเห็นบ่อยบ่ค่ะ
ครับบ่อยครับบ่อยเลยครับ เคยบอก FC หลายเทื่ออยู่ครับฝันเห็นเทื่อ
เคยโชคเคยหมานบ่ค่ะแบบฝัน
ก็ฝัน
เห็นเพิ่นนี่
เคยครับส่วนมากสิออกอายุเพิ่นนะครับผมฝัน เห็นเพิ่นนะครับ
ค่ะ63แม่นบ่มันเคยออกอยู่เดะเนาะ
ครับ
ครับผมแม่นครับ
63เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม
63 93เคยออกครับคันกลับกัน
ครับ
ค่ะ
เคยออก แต่ส่วนมากฝันเห็นเลามันสิออกอายุเลาเลยเลยครับ
แม่นบ่ค่ะน้า
อืม
ครับ
แก่น
ครับครับ
สิออก
ส่ำว่าเพิ่นมาบอกโชคบ่ค่ะ
ครับ
อืม
บางอาทิตย์นี่ฝันเห็นเลาสองเทื่อพู้นเดะครับ
ค่ะ
สองเทื่อ เทื่อนี้ผมจำได้ผมก็มาบอก FC นะครับ
อืม จำได้เลยเว้าสู่ FC ฟังเด้อพี่น้องค่ะ
ครับ
นะคะ
ก็บ่มีหยังหลายหรอกก็มีเท่านั้นล่ะครับ อันนี้แต่เลาสิพาเฮ็ดงานเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะครับเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดหยังนะครับ
แต่ก่อนเพิ่นก็เป็นอันช่างบ่ค่ะ
ครับมันช่างไม้ครับนี่ฝีมือเพิ่นเบิดตัวนี้
อ๋อของเพิ่นหมดตินี่
ครับแม่นครับ
ป๊าด
อืมครับ
ฝีมือเพิ่นเยี่ยมเนาะค่ะเนาะ
ลูกเพิ่นที่มาตัดอันนี้ออกเพราะว่า
มันยาวบ่
หลานหัวต่ำนะตัดกองไว้
โอ้ โอ้มันยาวโพดก็เลยตัดออกให้
ครับลูกชายเพิ่นน่ะเป็นคนตัด
แสดงว่าอั่น เพิ่นก็เป็นช่างเพิ่นมีความสามารถเฮ็ดงานดีเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เป็นช่างไม้ช่างเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ผู้ฝันก็ฝันก็ยังได้เพิ่นก็ยังเป็นช่างอยู่คือเก่าอยู่
ครับยังพาเฮ็ดพาทำคือเก่าอยู่ครับ
โอ้พระเฮ็ดพระทำคือเก่าก็ยังวนเวียนฝันถึงเพิ่นว่าเพิ่นนั่น ได้ตัดไม้แม่นบ่
ครับ
ไม้แบบใดก่อค่ะ
ไม้วงกลมแหล้วคือจั่งซั้นนะครับวงกลม
คล้ายๆเขียงนี่บ่ค่ะ
ครับคล้ายๆเขียงครับ วงกลมแล้วเราก็ถิ้มลงพื้นดินนะครับ
เพิ่นตัดเป็นคล้ายๆไม้วงกลมแล้วโยนลงพื้นดิน
ครับโยนใส่ต่อหน้าผมนี่ครับเพิ่นสิพา
โยนใส่เจ้าบ่
ครับโยนให้เพิ่นสิพาผมเฮ็ดนะครับ
โอ้สิพาเจ้าเฮ็ด
ครับเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
ค่ะสิพาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
ครับเฟอร์นิเจอร์ครับ
อ้าวมันก็อยากแปลกอยู่เดะล่ะโยนลงดินมันหมายความว่าจั่งใดล่ะอันน้า
เฮ็ดโต๊ะนี่ เพิ่นก็สิวางเพิ่นสิหนักเพิ่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นวางลงดิน มันโจมมาเลยเดะครับ
ค่ะ
โจมมามันก็ถิ้มลงครับลงพื้นดินเลย
แต่ว่าเขียงนี่เราตีเป็นเลขอยู่บ่น้า
วงกลมมีวงกลมมันก็เป็นศูนย์แล้วครับผมคิดว่า
วงกลมนี่เป็นศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ครับมันเป็นบ่ศูนย์เด้ครับวงกลมครับ
อ้าวก็คือสิแม่นคือเพิ่นอยู่เดะพี่น้องเพราะว่าเขียงนี่มันสิเป็นมนๆเนาะค่ะเนาะ
ครับแม่นครับ
มันก็จะตีเป็นศูนย์
ครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตนี่ก็คือตายก็จะ
ศูนย์คือเก่าผู้ตายก็ศูนย์
แปลเป็นศูนย์อีก
ครับศูนย์ทั้งผู้ตายครับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากฝันจั่งซี้เห็นเพิ่นจั่งซี้มีแต่ออกอายุเพิ่นเดะครับ
อืม
ผมฝันงวดนั้นว่ามันคิ้วก็ยังออกอายุเพิ่นคือกันครับ
เคยฝันออกอายุแม่นบ่คะ
ครับออกอายุสิออกอายุเพิ่นนะ
บัดนี้น้ามั่นใจว่างวดนี้มันสิเข้าอายุคือเก่าบ่รึจั่งใด
จั่งว่าแหล้วครับแต่ว่าอาทิตย์นี้ฝันเห็นเลาสองเทื่อเดะครับ
บ่
ครับที่เทื่อที่สองผมฝัน
ฝันแบบเดียวกันบ่ค่ะ
บ่คนละแบบครับ
แบบแรกจั่งใดคะน้า
แบบแรกฝันว่าเลาพาไปหาปลา
อ๋อเทื่อแรกไปหาปลา
ครับ
ได้บ่บัดนี้
ได้อยู่ครับ
อืมหาปลาได้อยู่
ครับ
อันที่ว่าฝันเห็นเขียงเนี่ยมันเทื่อที่เท่าใดคะ
ที่สองครับเทื่อที่สองล่าสุดครับ
โยนใส่หน้าเจ้าเลยบ่
ของงวด เอาใส่หน้าผมถิ้มลงใส่อันนี้
อืม
ว่าเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เลาว่าครับของเลาก็เฮ็ดเป็นนะครับจ้ะ
เอาให้น้าแก่นตีเลขให้ FC เบิ่งเด้อบาดนี้พี่น้อง
ครับ
ถ้าเพิ่นฝันแม่นแล้วก็ให้ตีแม่นๆให้ FC เนี่ยค่ะ ถ้าแม่นว่าเป็นโชคลาภ
เป็นโชคลาภ
เป็นงวดนี้เนาะ
ครับงวดนี้ก็อายุพี่เขยนะครับพี่อ้ายนะครับ
ค่ะ
อายุเพิ่นก็หก
ฝันเห็นพี่อ้ายสิเอาอายุพี่อ้าย
ครับ63นะครับอายุ
63 ปี
ครับเพิ่นกินเงินผู้เฒ่าอยู่3 ปีเพิ่นก็เสียชีวิตครับ
อืมเพิ่นได้กิน 3 ปี
เสียชีวิต ครับกิน3 ปีครับเสียหนีจาก
อืม
เหลือแต่เอื้อยแหล้วอยู่กับผมที่อยู่ผมก็อยู่ทางใน
อายุ63แต่เสียไปแล้วสิบ่มีศูนย์ใส่นำบ่ฮึ
จั่งว่านี่ครับเพราะมีศูนย์แน่นอนแหล้วครับเพราะว่าไม้ก็เป็นวงกลมนะครับ
<laughs> 630 603บ่ฮึจั่งใดแอดมินก็เว้าไปซื่อๆเด้พี่น้องจัก
ไม้พื้นไม้ ไม้
สิแม่นบ่แม่นต้องถามน้าแก่นว่าน้าแก่นเพิ่นตีตัวใดน่ะนะ
ปกตินะแกน
ผมก็อายุ 43 บัดนี้อายุผม43เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่มันบ่เคยออกอายุผมดอกมันสิออกอายุผู้เสียนะครับแต่ยามใดยังออกอายุผู้เสีย
อ๋อ
ถ้าฝันถึงเพิ่นปุ๊บจะไปออกอายุเพิ่นทันที
เพิ่นก็ครับ ครับครับ
ส่วนมากที่เคยฝัน
ส่วนมากจะเป็นครับเป็นฝันครับ
ฝันถึงเพิ่นบ่อยอยู่บ่ครับ
ถึง เรื่อยอยู่ครับเรื่อยๆครับแต่เพิ่นเสียชีวิตมาครับ
ฝันอยู่เรื่อยอยู่เนาะครับเนาะ ด้นยังมาฝันถึงเพิ่นบัดนี้ครับด้นนะบ่
ก็ฝันเมื่อคืนนี้ติครับฝันเมื่อคืนนี้ที่ฝันว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะครับ
อ๋อ ครับ
ฝันก่อนแอดมินสิมานี่ล่ะพี่น้องพอดีได้บอกโชค FC พอดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ ตอนแรกผมว่ามันสิจื่อบ่ได้นึกไปนึกมาแล้วจื่อได้นะครับ
ค่ะ
ว่าฝันเห็นเลาเห็นเพิ่นนะครับ
เห็นแอดมินมาพอดีเลยคิดได้ว่าฝันอยู่
ครับฝันอยู่ครับ
เทื่อแรกแต่ว่าได้ปลา
ครับป่าครับ
แม่นบ่ ฝันว่าได้ปลานะคะเนาะ
ครับ
เทื่อที่สองฝันว่าโยนเขียงใส่หน้าสิพาเฮ็ดพาทำเจ้าว่า
ครับ เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
บัดนี้สิตีเป็นเลขอ่ะย้ำให้แหน่สิตีตัวใดล่ะบัดนี้น่ะ
ผมยังย้ำอายุเพิ่นนะครับ63บ่เคยฝันบ่เคยพลาดนะครับ
63
ครับ อายุเลาครับ
เลขศูนย์นี่เอานำอยู่บ่เฮาจะได
หรือจะเอา3ตัวบ่ครับ
603กับ63บ่เฮาจะไดแล้วแต่หน้าล่ะค่ะผู้ตี
603
ให้หน้าตีให้แล้ว
6603บ่ครับ 9 9630เด้อครับ
630แอดมินเขียนแน่ นั่น
630 ครับ
เขียนแล้ว630เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ถ้าสองตัวนี้หน้าแกนมาเน้นเป็น
63ครับ
63เป็นอายุของพี่เขย
ครับ ผู้เสียไปแล้วครับ ผู้ตายไปแล้ว
ก็สิประมาณนี้เนาะ
มาเข้าความฝันนะครับ
ตัวเลขของน้าแก่นนะคะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวโชว์ตัวเลขนิดนึงนะคะ
ครับตัวเลขมาโชว์ครับผม
ให้ FC ได้เบิ่งนำกันเนาะ
ทุจับเนี่ยค่ะ
ก็อ่ะถือให้แน่ค่ะนะค่ะ โอเค ใครเข้ามาก็แคปหน้าจอนะคะ
ส่วนมากนะแกนถ้าฝันเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตนะครับ มันจะออกอายุนะครับ อายุของเพิ่นก็คือ63ปีนะครับสำหรับอายุคนฝันอายุเท่าใดก็ครับ
63 ปีครับ โอ้ผมบ่ครับผู้ฝันนี่ครับ
อ๋อ ครับ ครับ
43ครับ
43ปีนะครับนาแกนเพิ่นอายุ43ปีนะครับแต่นาแกนเพิ่นมั่นใจตัวนี้นะครับถ้าฝันเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต เพิ่นฟันธงให้63นะครับ2ตัวนะครับสำหรับ3ตัวผู้เสียชีวิตก็เลยเอา เพิ่นมาตีเป็น0นะครับอาจจะเป็น630ก็ได้นะครับ ก็เป็นแนวทางไว้ด้วยครับเด้อสำหรับความฝันของนักแก่นนะครับ
ครับผมขอบคุณครับน้าแก่นขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะน้าแกนขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆค่
ับสวัสดีครับครับ
ค่ะ
ะ
ผมเนาะ
สวัสดีค่
กับตัวเลข
นัก
ะ
กับ
แก่นนะครับเป็นแนวทาง
63 630ครับ FC
อย่าลืมนะพี่น้องคะเป็นแนวทางไว้นะคะเพราะว่าเป็นตัวเลขของหนัก
ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับ
แอดจะมาตามให้ท่านผู้ชมก็คือครั้งแรกเนาะ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ
อย่าลืม ก็คือกันเด้อ
แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC อย่าเพิ่งไปไสมื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางไปทำบุญมาครับ
จ้ะ
มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ
เข้างวดเว้นงวดนะคะ
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ